เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมกับ Dely Gamer ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Alone in the Dark ครับผม Prologue นะครับผมก็ เป็นเกมเหมือนเป็นเนื้อเรื่องใหม่ มันเป็น remaster remake ใหม่ จากภาคเก่าๆตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ใช่แฟนเกมนี้นะ ไม่เคยเล่นมาก่อน แต่เคยซื้อมาเมื่อปีก่อนมั้ง ซื้อภาคคลาสสิกมาเล่น แล้วก็ขอเงินคืนไว้เพราะว่ามันนั่นแหละ ซื้อมาลองเล่นดูครับผมก็เล่นแล้วผมก็ลายตาปวดหัวนะ ผมก็เลยแบบไม่อยากเล่นขอเงินคืนไปเพราะผมอยากรู้ไงว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง ก็เลยไปดูสรุปเนื้อเรื่องมาผมก็พอจะเข้าใจแล้วว่ามันเป็นเนื้อเรื่องยังไงสำหรับภาคคลาสสิกนะผม แต่ผมก็ไม่ใช่แฟนเกมนี้ เพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่รู้เรื่องอะไรมากครับผม รายละเอียดลึกๆ แต่ผมเป็นแฟนเกมสยองขวัญเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมก็จะมาลองเล่นกันนะผมกับเกมนี้ Let's go ภาค Alone in the Dark แล้วนี้อะไรอะ Great in the Dark เหรอ มาลองดูครับ เป็น Prologue นะผม เพราะฉะนั้นไม่ใช่ในเรื่องเต็ม เพราะอีกห้าเดือนเกมถึงจะเปิดตัวผม ถึงจะปล่อยให้มาเล่นกัน เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอะไรอะ Alone in the Dark เขียนโดย แคสซันดราเหรอ ฉีก ผมไม่รู้เรื่องว่ะ มันต่อกันอย่างไรไม่เข้าใจ ในฐานะผู้เล่นหน้าใหม่ก็จะรู้แค่เนื้อเรื่องปัจจุบันนะครับผม เสียงอะไร แล้วดูหน้าแบบหงุดหงิดนะเนี่ย แบบเฮ้ยใครมาทำอะไรวะ ทำเสียสมาธิ ไปดู ไปดูหน่อยดีกว่า ทำอะไรอยู่น้อง
I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache.
เราที่จะระบายต่อไม่ไหวละ
Not my best work if I'm being honest.
ไม่ใช่งานหลัก ไม่ งานที่ทำได้ดีอะไรทุกอย่าง เฮ้ยเชี่ย ทำไมมันหมุนไวขึ้น โอ้โห ทำไมอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย ทำอะไรแบบนี้เหรอ ฮะ โอ้โห กระจกมองข้าง มีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ไม่มีละ โอ้ยกา เอ้ย ทำอะไรอะน้อง พลังจิตเหรอ
Look at this mess.
นี่มันดูยุ่งเหยิงมาก นี่สิ ข้างนอกอะนะ อ้าว
Huh?
ฮะ เดี๋ยว เปลี่ยนที่ เฮ้ย เป็นตัวออโต้ด้วย
I already washed my hands today.
พร้อมที่จะล้างมือหรือยัง
Cassandra should be more careful with her medicine.
ยาครับผม เฮ้ย
Oh, goodness, you scared me.
โอ้ เธอทำให้ฉันกลัว
What are you up to, Jeremy?
คุณทำอะไรอ่ะ
I have to tell someone what is going on here.
ฉันต้องบอกใครสักคน
I have to try. You're not one of them, are you?
ต้องพยายามทำ เดี๋ยวนะ
Please tell me, Grace.
บอกฉันสิ
You, you're not a spy, are you?
เธอไม่ใช่ spy ใช่ไหม
Who's spy?
หึ
Them,
spy อะไร พวกนั้นไง
the others, all of them.
พวกมันทุกคนเลย
No, you're too innocent.
ไม่ เธอยัง บริสุทธิ์
I'm too innocent.
ใช่ หนูยังบริสุทธิ์ ใช่ปะ แปลถูกปะไม่รู้นะ แปลมั่ว
I need to get this letter to my niece.
ฉันต้องเอาจดหมาย นี้
She would understand.
เพื่อให้เธอรู้
Just give it to the clerk, Mister Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it.
เรดดับอีก แล้วที่เดิมเลย
What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it.
ทำให้ครับผม มา ต้องเอาจดหมายไปส่งใครสักคนเมื่อกี้ เพื่ออะไร ไม่รู้
Miss Emily Hartwood,
นี่ไง
Dauphin Street, New Orleans. You don't have the number?
ไม่มีหมายเลข เหรอ
Not sure the postman's gonna find it without...
แล้วแบบนี้โพสต์แมนจะจะหาเจอเหรอ
Jeremy? Where'd he go?
คนคนส่งจดหมาย
I'll just post it myself then.
หายไปไหนนั่นเนี่ย ฉันต้องไปส่งด้วยตัวเองเหรอ ใช่ปะแปลมั่ว
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
แค่เอาจดหมายนี้ไปให้นั่นแหละ
Uh-oh, Cassandra,
แคสซันดรา
I'm touching your typewriter.
ฉัน แตะเครื่องพิมพ์ของเธอนะ แต่หอด คีคีเออ จะคลีละ
I wish Batiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg. How are there so many books in this house and still nothing I want to read?
เฮ้ย เสียง เอส อาร์ ตู้ที่มันแง้มแง้มแบบนี้ไม่ดีเลยนะโอ้โห วิธีการปลดล็อกแบบ แบบที่คุ้นเคยกันนะ
They're so creepy.
นี่โคตรน่ากลัวเลยว่ะ อยู่ได้ไงน้อง อุ้ย อโลนนี่ไง
Oh no, Jeremy, what have you done?
เจมี่ จะทำอะไรเนี่ย
<clears throat>
ล็อก เฮ้ย มันไม่เข้าใจเนื้อเรื่องว่ะ ผมอยากรู้อ่ะ ผมสนใจมาก ผมลืมหมดละ โลกต่างมิติใช่ป่ะ ถ้าที่จำไม่ผิดนะ ไปดูสรุปเนื้อเรื่องทุกภาคมาหมดละ เปิดมิติให้ monster ออกมาป่ะ จำไม่ได้ อุ้ยเหี้ย อะไรอ่ะ เอ้า
Stay.
จะทำไงอ่ะ หมี ช่วยด้วย เดี๋ยวจากเราจะเล่นจบเดี๋ยวผมไปดูไปย้อนดูสรุปใหม่อีกรอบ ไปน้องระวังด้วย เฮ้ย ตัวอะไรวะ มันน่าจะมีชื่อแล้วเฮ้ยโอเค เดี๋ยวบอกนะว่าวิ่งไล่ไอ้หนู โอเค รอด อุ้ย แป๊บนึงดิ
I suppose this mess pales in comparison to the foyer. Oh, a little night music.
นี่บ้านแล้วรู้สึกเหมือนจะเป็นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเรื่องราวของโจรสลัดปะคฤหาสน์ของโจรสลัดดูแค่นี้แหละ ล็อกอีกทำไงนี่มีประตูโหเนียนมากมองไม่เห็นตอนแรก
Mister Waits, hello?
เหมือนกัน อ้าวไม่ใช่กระจกเหรออ้าวผมมองเป็นกระจกอะไรวะเนี่ยสายตาไปหมดละวางไว้ตรงนี้แค่นี้ใช่ไหม น้องเกรซครับผมอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยจบแบบนี้เลยเราต้องทำหน้าแบบเฮ้ออะไรวะแล้วก็งับยังไม่จบอ่ะนี่ไงจดหมายส่งมาให้
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic,
เมื่อคืนฉันฝันว่าเห็นคุณ ลุงแขวนคอตาย ใต้ห้องใต้หลังคาเรามาช้าเกินไป
that we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
บ้านดู แตกต่างออกไป แต่มันก็ยังเรียกได้ว่าเป็นเดอะเซโต
Definitely a weird place.
เป็นสถาน ที่ที่แปลกประหลาดฉัน
Feels like I've been here before. I just can't think why.
รู้สึกได้ เหมือนเคยมาที่นี่มาก่อนแต่ก็นึกไม่ออกว่าทำไม
Let's not waste any time, Detective.
อย่าเสียเวลาเลยคุณนักสืบ
Yeah, you're right.
ใช่เธอ พูดถูก
Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
ไปหาคุณลุงเธอกันคุณฮาร์วูดเฮ้ยหน้าคุ้นๆ <coughs> คุณผู้ชายนี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ยโอเคครับจบแล้วสำหรับเนื้อเรื่องก็น่าสนใจครับผมรอซื้อได้ครับผมตอนนี้ยังไม่รู้ราคานะโอเคครับไว้เจอกันครับสำหรับเกมหน้าสำหรับนี้ก็สวัสดีครับออกไงอ่ะลองกด E โอเคครับบายรอมานานได้เล่นสักทีนิดนึงก็ยังดีแล้วก็รอต่อไป